อ่ะ การจัดระเบียบข้อมูลนะครับ ในชีตชุดนี้มีอะไรบ้าง มีอยู่สองแบบนะครับ การจัดระเบียบข้อมูลเชิงคุณภาพ แบบที่หนึ่ง สรุปนะครับ เชิงคุณภาพ อ่า การจัดระเบียบข้อมูลเชิงคุณภาพ เราจะใช้วิธีการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายเรื่องตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ หกจุดสิบ ในชีตนะครับ ข้อสอบ ข้อสอบ final นี้เป็นข้อสิบเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องรู้โจทย์ก่อน อ่ะ โจทย์จะให้อะไรมา โจทย์จะให้ข้อมูลดิบมานะครับ สมมติ สมมติให้ข้อมูลดิบมานะครับ ผมจะตีช่องไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อ ข้อนี้นะครับเขาเขาเรียงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มันเป็นข้อที่ ดูตาม อ่ะข้อนี้ ข้อนี้มันเรียงความถี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาทำเสร็จมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ นั่นเอง แต่ข้อนี้ ผมจะอธิบายเนาะว่านี่คือข้อมูลดิบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ โจทย์ถามอะไร ข้อนี้นะครับจง จงสร้าง ตาราง แจกแจง ความถี่ สร้างตารางแจกแจงความถี่ ความถี่สัมพัทธ์ และ และร้อยละ ความถี่สัมพัทธ์ พร้อมวาดแผนภูมิวงกลม อันนี้ข้อ สิบจุดหนึ่ง นะครับ ข้อ สิบจุดสอง อ่าข้อ สิบจุดสอง นั้นให้เราวาดแผนภูมิวงกลม อ่ะเพราะฉะนั้น final ข้อสิบนะครับ โจทย์มีแค่นี้ โจทย์จะมีสองข้อย่อยนะครับ ข้อหนึ่งให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ ข้อสอง สิบจุดสอง จะให้เราวาดแผนภูมิวงกลม มีสองข้อย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลดิบ เราจะเอาข้อตัวอย่างที่ หกจุดสิบ นะครับ เป็นตัวอย่างเนาะ เป็นตัวอย่างข้อหนึ่งในการทำนะครับ โอเค วิธีการทำ เราจะมาดูในนี้นะครับ อ่า นี่คือข้อมูลโรคมะเร็งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวาดตาราง เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ อันแรกคืออะไร ระบบย่อยอาหาร อันที่สองคือ เขียนพอไหมอันแรกคือระบบย่อยอาหาร ระบบทางเดินหายใจ อันที่สามคือทรวงอก มะเร็งทรวงอกนะครับ อันที่สี่อวัยวะสืบพันธุ์อ่ะอันที่ห้ากระเพาะปัสสาวะ อันที่หกคืออื่นๆ ต่อมานะวิธีการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะครับ เราจะมาตีตารางกัน อันนี้คือคอลัมน์ที่หนึ่งถูกไหม อ่ะ โจทย์ให้มาเนาะยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ สิบ ห้า ทั้งหมดรวมกันได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า อ่ะขอแนะนิดนึงนะครับ ถ้าดูในข้อของเรานะครับ อ่ะ โจทย์ข้อสิบมันให้ให้ข้อมูลดิบมาแล้วให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่แบบนี้ นะครับคุณต้องสร้างแบบนี้ให้ได้โดยการเลยนับว่าโรคมะเร็งอ่ะมันมีอยู่หกชนิดอย่างแรกคือระบบย่อยอาหารอย่างที่สองคือระบบทางเดินหาย หายใจ อย่างที่สามคือโรคมะเร็งทรวงอกอย่างที่สี่คือโรคมะเร็งอวัยวะสืบพันธุ์ อย่างที่ห้าคือมะเร็งปัสสาวะ อย่างที่หกคือมะเร็งที่เป็นอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็นับดิว่าแต่ละตัว มีจำนวนเท่าไหร่ นับนับนับให้หมดบวกกันบวกกันแล้วต้องได้เจ็ดสิบอะไร เจ็ดสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาเรียกว่าความอะไร ความถี่เขาเรียกว่า F เพราะฉะนั้นอันดับแรก คุณจะต้องรู้ก่อนเนาะนี่คือคอลัมน์ที่หนึ่งนี่คือคอลัมน์ที่ สองอ่าตอนนี้เรารู้แล้วสองคอลัมน์ นะครับ เพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้ให้เราให้เราหาความอะไรอันดับแรก หาความถี่นะครับ อ่าอันแรกคือให้เราหาความถี่เราหาหรือยัง หาแล้วนะครับตัวต่อมาหาความถี่สามอะไร คอลัมน์ที่สาม หาความถี่สัมพัทธ์นะครับ ถ้าจะหาความถี่สัมพัทธ์ให้เราเอาความถี่ในชั้นนั้นนะครับตั้ง ตัวแรกคือยี่สิบใช่หรือไม่ใช่ อ่ายี่สิบ เพราะฉะนั้นวิธีการหาความถี่สัมพัทธ์ก็คือเอายี่สิบตั้ง หารด้วย เจ็ดสิบห้า อันนี้ก็เหมือนกัน สามสิบ ตั้งหารด้วย เจ็ดสิบห้า สิบ ตั้งหารด้วย เจ็ดสิบห้า ห้า หารด้วย เจ็ดสิบห้า ห้า หารด้วย เจ็ดสิบห้า อีกตัวหนึ่ง ห้า หารด้วย เจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น คุณจะต้อง ตั้งหารแบบนี้ทุก ทุกแถวนะครับ เตรียมกดเครื่องคิดเลข ยี่สิบ หาร เจ็ดสิบห้า ได้เท่าไหร่
ศูนย์จุดสองหกหก
เท่าไหร่นะ
ศูนย์จุดสองหกหก
ศูนย์จุดสองหก หกหกเจ็ด นั้นขอสามตำแหน่งนะครับ ปัดเลย ต่อมา สามสิบ ตั้งหาร เจ็ดสิบห้า
ศูนย์จุดสี่
ศูนย์จุดสี่ สิบ ตั้งหาร เจ็ดสิบห้า
ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งสาม
ศูนย์จุดหนึ่ง
สามสาม
สาม สาม ต่อมา ห้า ตั้งหาร เจ็ดสิบห้า
ศูนย์จุดหกเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์จุดศูนย์
หกเจ็ด
อ่า ตัวนี้ก็ได้เท่ากัน ไหนลองทุกตัวบวกกันดิ เอาสีม่วงบวกกันทั้งหมดนี้ได้เท่าไหร่ อ่า ลองบวกกันนี้ได้เท่าไหร่ นี่คือคอลัมน์ที่สามนะครับ ความถี่สัมพัทธ์ เราหาตัวนี้อยู่ ศูนย์จุดสองหกเจ็ด ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด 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 บวกกัน
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ประมาณเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น บวกกันแล้วต้องได้เลขอะไร หนึ่ง ถ้าไม่ได้เลขหนึ่งหรือ ศูนย์จุดเก้าเก้า ผิดทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องได้เลข เลขหนึ่ง ตอนนี้เราได้ความถี่สัมพัทธ์แล้ว ตัวสุดท้ายก็คือ ร้อยละ ความถี่อะไร สัมพัทธ์ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายเราก็ต้องหา ร้อยละ ความถี่ สัมพัทธ์ อ่าถ้าจะหาร้อยละนะครับ คุณก็เอาตัวนี้ก่อนตั้งนะครับ ศูนย์จุดสองหกเจ็ด ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม ศูนย์จุดศูนย์หกเจ็ด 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 จำไว้ถ้าจะทำเป็นร้อยละนะครับต้องคูณหนึ่งอะไร หนึ่งร้อยเก่งมาก ต้องคูณหนึ่งร้อย คูณหนึ่งร้อยทุกตัว เพราะฉะนั้นเมื่อเราคูณเสร็จแล้ว ข้างหลังนะครับ เมื่อเราคูณหนึ่งร้อยปุ๊บ คำว่าหนึ่งร้อยเนาะข้างหลังมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์จำไว้ ข้างหลังจะเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกตัว นะครับแล้วจับบวกกัน แล้วจับบวกกันสุดท้ายมันก็ต้องเป็นเปอร์อะไร เปอร์เซ็นต์ อ่าเรามาคูณกันถ้าเราคูณหนึ่งร้อยเราต้องเลื่อนทศนิยมสองตำแหน่งเข้าไปนะครับ ศูนย์จุดสองหกเจ็ด กลายเป็น ยี่สิบหกจุดอะไร อ่า ยี่สิบหกจุด เจ็ด ศูนย์จุดสี่ กลายเป็น สี่อะไร สี่สิบเก่งมาก สี่สิบเปอร์ เปอร์เซ็นต์ สิบสาม สิบสามจุด อ่า สิบสามจุด สาม อันนี้ก็ได้หกจุดเลย อ่า หกจุดเจ็ด หกจุดเจ็ด แล้วก็ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาทั้งหมดนี้บวกกันตามหลักต้องได้หนึ่งอะไร ต้องได้หนึ่งร้อยนะครับถ้าไม่ได้หนึ่งร้อยผิดไหม ผิดนะครับ อ่าตอนนี้เราได้ตารางแจกแจงความถี่แล้วครบหรือยังอันดับแรกคือความถี่อันดับที่สองคือความถี่สามพาร์ทอย่างที่สามคือร้อยละความถี่สามพาร์ท เราได้ครบหรือยังครับ ครบแล้วครบสามตัวแล้ว สี่คอลัมน์ นี่คือข้อ สิบจุดหนึ่ง คุณต้องสร้างตารางแจกแจงความถี่ให้ได้ นะครับ ต่อมา นี่คือข้อ สิบจุดหนึ่ง นะครับ อ่ะต่อมาข้อ สิบจุดสอง สิบจุดสอง เราจะมาวาดแผนภูมิวงกลมเราก็แค่วาดวงกลมไปเลยนะครับ วงกลมมีทั้งหมดหกส่วน อ่ะวงกลมของเรามีทั้งหมดหกส่วนนะครับเราก็จะแบ่งวงกลมออกเป็นหกส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบ่งออกวงกลมออกเป็นหกส่วนนี่คือแผนภูมิวงกลมนะครับอันแรกก็คือย่อยอะไร
แปด
อ่าเขียนไป อันที่สองคือทางเดินหายใจ อันที่สามคือทรวง เขียนไปเลยครับ ทรวงอก อันที่สี่ อวัยวะสืบพันธุ์ ต่อมากระเพาะปัสสาวะ อันที่เจ็ดคืออื่นๆอันที่หกนะครับ แล้วเราก็ ใส่ทั้งหกตัวนี้แล้วแล้วเราใส่ตัวข้างหลังนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ อันแรกก็คือระบบย่อยอาหารนะครับ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันที่สองคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทรวงอก สิบสามจุดอะไร สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อวัยวะสืบพันธุ์ หกจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็คือแผนภูมิวงกลมข้อที่ หกจุดสอง เพราะฉะนั้น ข้อนี้ควรจะทำเป็นข้อแรก ใครยังไม่ถ่ายถ่ายได้นะให้เวลาหนึ่ง